สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปที่โคราชนะครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปเยี่ยมย่าครับ
ย่าไม่สบาย เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปเยี่ยมย่าใช่ไหมคะน้องเพลิน โอเค let's go เดี๋ยวเดินทางกันเรื่อยๆนะคะ เดินทางปลอดภัยแล้วเจอกันที่โคราชค่ะ ถึงไหนแล้วคะ
ถึงที่วิลิงครับ
ลพบุรีนี่ค่ะ เราถึงลพบุรีแล้ว เห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรนะศาลาเลยนะ เอ้ยเจดีย์พระการหรือปะ
อืม ใช่ศาลพระการ
ศาลพระการนะคะ ใกล้จะถึงโคราชแล้วเห็นไหมเห็นลิงเดินไหมคะ เห็นลิงเดินไหมนี่
ไม่ดูเหรอ
นี่ลิงมาลิง
ไม่ดูเหรอ
เพลินหลับค่ะนี่ น้องเพลินหลับ รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากท่านขับรถมานะคะ
เป็นการเดินทางที่ผ่านมาหลายจังหวัดมากเลย
นี่นะคะ ลพบุรี
โอ้
แม่ไม่กล้าเปิดประตูออกไป กลัวลิง เอ้ย เปิดหน้าต่างออกไป แม่กลัวลิง กระโจนเข้ามา ถ่ายจากข้างในเนี่ยแหละค่ะ
อุ้มลูกอะเป็นเมื่อกี้เนี่ย
นี่เต็มเลย จำได้แม่เคยมาสมัยเรียนมัธยม เพื่อนเจอลิงเกาะหัว แม่วิ่งหนีคนแรกเลยค่ะ แม่กลัวแม่ไม่ชอบ โอเค บ๊ายบายลพบุรีเดินทางต่อ ไปค่ะ บ๊ายบาย เย้ ถึงโคราชแล้ว
ใช่แล้วล่ะ หลังจากที่ขับรถมานานแสนนาน
ออกจากกรุงเทพตั้งแต่กี่โมงนะ เอ้ย ออกจากเชียงใหม่ตั้งแต่กี่โมงนะ
8 โมงกว่า
อันนี้กี่โมงละ ทุ่มหนึ่งพอดี นี่เราเข้าในซอย พอดีวันนี้ฝนตกด้วยค่ะ ผ่านลพบุรีมาแล้วฝนตกหนักเลย
ฝนตกหนักมาก
กำลังจะถึงบ้านปู่กับย่าแล้วใช่ไหมคะน้องเพลิน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขารอกินข้าวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยน้ำเหมียวก็มาตากับยายก็มารอกินข้าวน้องปริมก็มา นี่ทางเข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักก็จะถึงบ้านแล้ว
ถือบ้านใครอ่ะ
อ้าวก็บ้านปู่กับย่าไงคุณนายเพลิน
ใช่แล้วจ้า
ใช่จ้ะถนนยังไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่นะคะ น้ำไฟน้ำเข้าแต่ไฟยังไม่ค่อยมีทางถนน ใกล้ถึงแล้ว ถึงบ้านปู่แล้ว อันนี้เป็นบ้านสวนนะคะ
ลาดยางแล้วเหรอ
เป็นนาน้อย
โอ้ยลาดแค่นี้ลาดทำไมวะ
อ๋อลาดตรงนี้ ถนนลาดยางขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ที่บ้านสวน ค่อยๆลงนะคะ ติดหลูบนิดนึง โอเคเลี้ยวยังถึงยัง
ยัง
ยังไม่ถึงอีกเหรอนี่มืดมาก ไปทางนี้ดีกว่า มืดมาก
บ้านผมมีผีวันนี้น้องมวยใจเลย
มีอะไรนะคะ
บ้านผมมีผีไหมเนี่ย
ผีที่ไหนจะมีคะ ผีก็กลัวน้องเพลินสิ ถึงยัง เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวยังทำไมวันนี้ไกลจังเลย
ขับรถมาไปตั้ง10 กว่าชั่วโมง
นี่ถ้าแม่มาคนเดียวแม่ก็หลงแล้วนะคะ จำทางไม่เคยได้สักที
ทำไมจะไม่เห็น
ทางมันแคบลงวะเนี่ย
จะมาตรงนี้จะอ้อมเข้าฝั่งนี้ไม่ต้องผ่านบ้านเลย
เนี่ยค่ะเอามาจะไม่เห็นดูคาเปเลยแม่
เห็นใครนะคะ
เอามาจะไม่เห็น ดูคาเปเลยอ่ะ
มงใช่ไหม
ฮะ
ลุงมงใช่ไหม
ฮะ
ลุงมงใช่ไหม
ฮะ
ลุงมงใช่ไหม
ปูปูปู เธอต้องเรียกว่าปู่
ตอนนี้ลำดับญาติกันงงๆนะคะ อาจจะถึงแล้วอีกนิดเดียวถึงยัง
ถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วเลี้ยวขวานี่ก็ถึงแล้ว เขารอกินข้าวกันอยู่
ใช่แล้ว
เลี้ยวยังเลี้ยวอีกแล้ว
เว้ยถึงสักทีหลังจากที่เราทุกข์มานาน
เอ้ยถึงแล้วมาเร็ว ถึงแล้วนี่ค่ะทุกคนรออยู่ ไปหาปู่เลยหาปู่หาตาหายายเร็ว นี่ถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะนี่น้องปริมอยู่นี่ค่ะ น้องปริมสวัสดีค่ะ
เย็นเฉียบเลย
นี่ตาปู่มงยายเล็ก
เจ็บมาก
ไปก่อนนะคะกินข้าวก่อนบ๊ายบาย นี่วันนี้ตื่นเช้ามา น้องเป็นอยากพายเรือค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรสระหรือคลอง
ของไอ้บอ
เออบ่อที่บ้านปู่ นี่
ไอ้มดเมื่อคืนถ่ายไม่แจ๋วไม่ชัดไม่อะไรเลย
นี่ตื่นเช้ามาน้องฟินอยากพายเรือ
เป็นพลาสติกมันไม่ลอยเหรอลุง
มันไอ้ตรงนั้นมันไม่เป็น
ที่ สระ
อ๋อมันถั่วต่อมันเป็นไม้
บ้านปู่นะคะสระที่นาน้อยนะคะ ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
มาต่อ อายุพ่อไอ้ลุงอายุยืนยาวนะนะลุงนะ
ตายเป็นเว้ย
ใช้มือละ
หันระวังมันจะงัดไอ้ด้ามโดนหน้าเอง
ใครว่ามันนอนกระดิกขา หลานฟิน หลานเพลินกูก็แพ้เลย ไม่สบายเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหม ฮะ
ลุงดินต้องมาลงอีกใช่ไหมเนี่ย
เย็นนู่นน่ะ เย็นแล้วพรุ่งนี้เช้า
เออมันก็เป็นแล้วนี่หว่ามันก็ตายเป็นแล้วเนี่ยน้องฟินเนี่ย
บอกมันบอกเที่ยวสุดท้าย
สนุกไหมครับ
ขากลับบ้านค่อยใส่มา
ไปคนเดียวใช่ไหม
ไม่ได้
ทำไม
ลมไม้
เนี่ยมารับย่ากลับจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
เตย่าดิไปเลยนี่ทางนี้เป็นว่าอะไร
น้องฟินค่ะ
ลุงย่าจะล้ม
กินอะไรมาคะ
นี่ย่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลค่ะ วันนี้ภารกิจเราคือมารับย่าวันนี้ แต่น้องฟินน้องเพิร์นไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ นะคะ แม่ไปรับมาเอง นี่ย่าถึงบ้านแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอย่าพักผ่อนก่อนนะคะอ่ะน้องฟินไปดูย่าโอเค สนุกไหมคะ ไปไหนมาคะ
กลับ <coughs> มันจะไปต่อ ไปขับดิไปนั่งดิ
นี่ค่ะ พาเด็กๆมาไหว้ย่าโมนะคะ แล้วก็ ซื้อของเล่นกันนิดหน่อย น้องฟินไม่ขึ้น
ไม่ปล่อยไม่ได้ไป
นี่ของน้องเพลินขึ้นสูงเลยพ่อทำให้นะคะพี่ฟินลองดูพี่ฟินลองอยู่ ฟินจะได้ไหม ไม่ได้อีกแล้ว
ปล่อยยางดิ
นี่นะคะไหว้ย่าโมสวยงามมากย่าโมยามค่ำคืนนะคะ อันนี้เมืองโคราชนะคะ มีลานสเก็ตบอร์ดด้วยนะคะ ตรงนี้เมื่อกี้มีเด็กเล่นเต็มเลย
เปิด
พี่ฟินได้สักครั้งยัง ได้สักครั้งยัง
ได้แล้ว
ไหนทำให้แม่ดูใหม่ครับ <laughs> หนังยางหลุดอีกแล้ว ทำ โอ้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ได้แค่นี้สูงสูงไม่ได้แล้วเหรอครับ
อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งกระโดด
นี่คนขายเขาทำได้สูงมาก พี่ฟินลอยอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังแป๊กเหมือนเดิม นี่นะคะ น้องเพลินไปไหนคะ พี่ฟินอีกครั้งหนึ่งแล้ว ไม่ได้ละจบข่าว <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะ พาเด็กๆมาปล่อยพลังนิดนึง <laughs> จบแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ อุ้ยไปไหนแล้วโอ้
ตบมือ ครับไปเล่นฝึกยากมาครับ
พูดช้าๆสิ
มองกล้องสิครับ
เพื่อชาที่ฟัง
เดือดร้อนอ่ะ
<laughs> วันนี้ภารกิจเยี่ยมปู่กับย่าเรียบร้อยแล้ว น้องฟินกลับก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีปู่กับย่าก่อน
ปลอดภัยลูก
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาคนนี้มากอดใหม่อีกทีแล้ว
<laughs> ให้ปู่กอดใหม่ก่อน
เอาคนนี้มากอดใหม่อีกทีแล้ว
ให้ปู่กอดก่อน
หอมฟินก่อนหอมฟินก่อนฟินก่อนหอมฟินก่อน
โอเคเจอกันเชียงใหม่ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอที่นู่นนะคะเฮ้ยน้องเฮ้ยมา โอ้
<laughs> แม่หวัดดีค่ะพ่อหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ